เปิดคลินิกแล้วค่ะคุณผู้ฟังคะช่วงนี้กับคลินิกสัตว์เลี้ยงนะคะไลฟ์สดทาง Facebook X YouTube TikTok แล้วก็ Instagram ด้วยนะคะ ติดตามได้ทุกช่องทางกับทางสวพเก้าหนึ่งได้เลยค่ะพบกับนายสัตวแพทย์ชิษณุติยเจริญศรีค่ะท่านเป็นรองประธานมูลนิธิช่วยชีวิตสัตว์ป่าแห่งประเทศไทยเป็นเจ้าของคลินิกโชคชัยรักษาสัตว์อยู่ที่ปากซอยสุขุมวิทยี่สิบหกหมายเลขโทรศัพท์ของคลินิกค่ะศูนย์ สอง สอง ห้า แปด หก เจ็ด ห้า หนึ่งวันนี้เรื่องโรคที่มากับหน้าฝนนะคะมาติดตามกันได้เลยค่ะ
FM เก้าหนึ่ง คลินิกสัตว์เลี้ยง
สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นะคะเกี่ยวกับโรคที่มาในช่วงหน้าฝนนี้ใช่ไหมคะคุณหมอ
ครับ <coughs> ก็เรื่องของตอนนี้ฝนตกก็ถือว่าค่อนข้างรุนแรงพอสมควร
ใช่ค่ะ
นะครับท่วมนะครับนะหมอหมอขอย้อนของเก่านิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
สั้นๆนะครับ เวลาที่ฝนตกเนี่ยนะครับ โอเคฟ้าผ่าฟ้าร้องนะครับสิ่งที่เตือนเอาไว้เนี่ยก็คือสัตว์ตกใจหนีหาย
อืมค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นวิธีการหานะครับ ถ้าเขาวิ่งวิ่งหนีหายไปแล้วเนี่ยนะครับรัศมีเราต้องตั้งรัศมีนะครับ ดูว่าเส้นทางมันจะหนีไปทางไหนได้บ้าง
ค่ะ
นะครับรัศมีว่าโอเควันแรกเนี่ยรัศมีต้องประมาณเท่าไหร่นะครับ
อืม
ร้อยเมตรสองร้อยเมตรหรือว่าห้าร้อยเมตร
ค่ะ
นะก็ขยายรัศมีออกไป
อืม
นะ อาจจะถึงประมาณหนึ่งกิโลเมตรรอบรอบรอบบริเวณนะครับ แต่หมอเข้าใจว่าไม่น่าจะถึงหนึ่งกิโลเมตรนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นโอเคถ้าหาสามวันเนี่ยหาไม่เจอโอกาสหาหาจำน้อยครับอันนี้เราพูดถึงสุนัขนะครับ
ค่ะ อืม
ไม่ต้องไปหาไกล
อืม
ไม่ต้องไปหาไกลมากนะครับเราก็ดูนะครับบริเวณเพราะแมวเนี่ยเวลาฝนตกแล้วมันตกใจเนี่ยมันก็ต้องไปหาที่แอบ
ค่ะ อืม
นะเพราะฉะนั้นก็เข้าไปดูว่าตรงไหนเป็นที่แอบนะครับก็คล้ายๆกันก็คือตั้งไว้รัศมีเท่าไหร่นะครับร้อย
ค่ะ อืม
ร้อยเมตรสองร้อยเมตรสามร้อยเมตรนะครับแล้วเรียกนะครับอุปกรณ์ที่จะจับเขาเตรียมไปด้วยสุนัขก็สายจูง
ค่ะ อืม
แมวก็ต้องมีกระเป๋า
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นอันนั้นคือคือไปไปหาสุนัขที่วิ่งหนีหายไป
อืม
กับสุนัขอีกกลุ่มหนึ่งนะครับอ่าก็คือไปเล่นน้ำฝน
ค่ะ
นะครับอ่าตอนเช้าก็กลับบ้าน
อืม
ฝนหยุดแล้วก็กลับบ้าน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวเปียกสิ่งที่ต้องทำก็คือรีบเช็ดให้แห้ง
อืม
นะครับเพราะพอฝนตกปั๊บเนี่ยมันก็เย็นนะครับน้ำมันเย็น
ค่ะ อืม
ที่เราต้องต้องทำก็คือเช็ดให้แห้งเอาอาหารให้มันกิน
ค่ะ
ครับ เพราะว่าการที่การที่เขาได้กินอาหารเข้าไปเนี่ยมันทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับอ่ามันก็จะมีพลังงานนะครับ
อืม
สร้างภูมิต้านทานโรคได้
ค่ะ
แล้วเราก็ต้องดู
อืม
นะครับว่าโอเคถ้ากินได้แล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
กินต่อเนื่องไหม
อืม
แล้วสองสามวันก็ต้องดู ถ้ากิน
อืม
สองสามวันนะครับก็หมดปัญหา
ค่ะ
นะครับกินได้แล้วท้องเสีย
อืม
เพราะเวลามันออกไปเดินเที่ยวข้างนอกฝนมันตกลงมาเนี่ยนะครับบางทีมันไปกินถูกน้ำสกปรกนะครับ
ค่ะ
นะก็ต้องระวังเรื่องท้องเสีย
อืม
ถ้าท้องเสียก็หยุดอาหารก่อนนะครับนะกินได้นะครับมื้อแรกกินได้แล้วพอท้องเสียปั๊บหยุดอาหารหนึ่งมื้อนะครับก็จริงๆแล้วก็คือหยุดอาหารประมาณสิบสองชั่วโมงอ่ะ
อืม ค่ะ
นะครับแล้วตั้งอาหารให้เขากินใหม่นะครับกินได้ไม่มีท้องเสียก็ก็โอเคไม่ต้องไปหาหมอแต่ท้องเสียแล้วถ้ายิ่งกินไม่ได้ก็คืออาการหนักนะครับรีบหาหมอเลย
ค่ะ อืมอืม
นะครับเพราะมันไปกินถูกเชื้อบางชนิด
ค่ะ
ครับจำเป็นต้องใช้ยาฆ่าเชื้อช่วยเขานะครับไม่
อืม
ดี
ดูจากอุจจาระใช่ไหมคะคุณหมอ?
ไปดูจากอุจจาระแล้วก็ดูจากการกินด้วย
อืม ๆ
นะครับ
ค่ะ
โอเคแต่พอท้องเสียแล้วแค่นั้นไม่พอนะครับจริงๆแล้วเวลาที่เขาไปกินน้ำสกปรกเนี่ยนะครับมันมันก็เสียนะครับ
อื ม ค่ะ
ซึ่งจะตรงกับวันนี้ก็คือโอเคอ่าการรับเชื้อมาโอเคมาจะไปรับพวกไอเชื้อที่เป็นหัดแมวหัดสุนัข
อืม อืม
นะครับถ้าแมวก็เป็นหัดแมวสุนัขก็เป็นหัดสุนัข
ค่ะ
นะครับหรือท้องเสียเนื่องจากไวรัสอะไรต่อมีอะไรเนี่ยอันนั้นเรื่องยาว
อืม อ๋อ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นหัดสุนัขเนี่ยนะครับก็อย่าปล่อยให้สุนัขเนี่ยไม่กินหลายวันเกินไป
อืม ค่ะ
นะถ้าเขาไม่กินสองวันเนี่ยต้องหาหมอเลย
อืม
นะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วหมอจำได้ว่ามีมีคนโทรเข้ามาปรึกษาไม่กินมาหลายวันแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขี้โมกขี้ตาแฉะหมดแล้ว
อื ม ๆ
ไม่รู้ว่าถ้าถ้าฟังอยู่
ค่ะ
ช่วยช่วยบอกมาด้วยว่าตอนนี้หาหมอหรือยัง
เป็นไงยัง <chuckles> ค่ะ
นะครับ นะเพราะอาการอันนั้นเนี่ยเป็นอาการของหัดสุนัข
อ๋อ ค่ะ
ถ้าสุนัขไม่ได้ฉีดวัคซีน
อืม
ครับหรือสุนัขบางตัวเนี่ยมันท้องเสียเนี่ยถ่ายเป็นเลือด
อืม ค่ะ
ครับสุนัขที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนแล้วปล่อยออกไปเที่ยวแบบนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเป็นพาโวไวรัสเนี่ยจะสูงมาก
อืม
นะครับมันจะถ่ายเป็นเลือด
ค่ะ
งั้นถ้าถ่ายเลือดปั๊บเนี่ยต้องหาหมออย่างเดียวเลย
อืม
นะครับต้องหาหมออย่างเดียวนะครับ
ค่ะ อืม
โรคที่ต้องระวังก็คือหัดสุนัข
ค่ะ
นะแล้วก็พาโวไวรัสก็คือท้องเสียเนื่องจากติดเชื้อไวรัส
อืม
และอาจจะมีฉี่หนู
ค่ะ
นะฉี่หนูอาจจะใช้เวลานาน
อันนี้ต้องระวัง
นะ
อืม
ต้องฉีดวัคซีน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นของเราถ้าไม่ได้ฉีดวัคซีนก็ต้องระวัง
ค่ะ
นะครับสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้น นะครับ
อืม
สังเกตอาการ นะครับอย่างที่บอก ถ้าสองไม่กินอาหารให้หาหมอเถอะ
อืม ค่ะ
นะครับอย่าปล่อยยาวเกินไป เพราะปล่อยยาวเกินไป
อืม
เวลาในการรักษามันใช้เวลาเยอะ
อืม
นะครับแล้วก็ เสียค่าใช้จ่ายเยอะด้วย
ค่ะ
นะครับมันตาย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นโอเคสิ่งเหล่านี้เนี่ยต้องต้องระวัง
ค่ะ
นะครับ
อืม
ถ้าท้องเสียเป็นเป็นสีเหลือง นะครับนะครับอันนั้นอาจจะไม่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 ใช่พาโวไวรัส
ค่ะ
นะครับแต่ว่าไอ้หัดสุนัขเนี่ยมันก็ท้องเสียแล้วก็มีสิทธิ์เสียเป็นสีเหลืองได้เพราะฉะนั้นดูให้ดีๆนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ท้องเสียปั๊บ หยุดอาหารสิบสองชั่วโมง
อืม
อาหารให้เขากินใหม่ถ้าเขายอมกินโอแสดงว่าโอเคมันยังแข็งแรงอยู่
ค่ะ
หลังจากนั้นยังถ่ายอีกก็เปล่า
อืม
เปลี่ยนสีจากสีเหลืองเป็นสีแดงเนี่ยหาหมออย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
นะครับนะแต่ว่าโอเคถ้ามันถ่ายเลือดเล็กๆน้อยๆนะครับก็ค่อย
อืม
อาหาร นะครับ
อืม
ดีขึ้นนะครับแล้วก็
ค่ะ
อย่าปล่อยให้มันวิ่งออกไปวิ่งเที่ยวเวลาฝนตกอีกนะครับ
อืม ได้ค่ะ นะคะ มาที่คำถามได้เลยไหมคะคุณหมอ ค่ะ คุณนงนุชค่ะ ถามมาว่าเขาเลี้ยงแมวไทยตัวเมียนะคะ คุณหมออายุประมาณ สิบ เดือนกว่าๆ น้ำหนักอยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง กิโลกรัมค่ะ ทำหมันแล้วนะคะคุณหมอ ฉีดวัคซีนครบนะคะ หยอดยากันเห็บหมัดทุกสองเดือน เลี้ยงภายในบ้าน เลี้ยงตัวเดียวนะคะ เขาบอกว่าเมื่อวานเนี่ยสังเกตว่ามันกินอาหารน้อยกว่าปกติ แล้วก็ตัวมันอุ่นๆค่ะ โดยเฉพาะตรงเท้า นะคะ แล้วก็ เวลาถ่ายเนี่ยก็ถ่ายเป็นก้อนดี แล้วก็เขาบอกว่าฉี่ก็ฉี่เหมือนทุกวันนะคะ แต่แค่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยร่าเริงเท่าไหร่นะคะ แต่ยังพอกินอาหารได้ ช่วงเช้าวันนี้นะคะ ช่วง แปดนาฬิกาก็จะเอาอาหารให้กินตามปกติ ปกติเนี่ยมันจะกิน แต่วันนี้มันไม่กิน ไม่กินเลยนะคะคุณหมอ แล้วก็ฝ่าเท้ามันก็จะอุ่นๆนะคะ ค่อนไปทางร้อนนะคะ แต่ยังพอมีแรงค่ะ แต่ว่า เอ่อ เขาบอกว่า เขาก็คิดว่าลักษณะแบบนี้มันน่าจะเริ่มป่วยค่ะคุณหมอ ก็เลยวันนี้พาไปหาคุณหมอ คุณหมอที่สัตวแพทย์ที่ที่อยู่ใกล้บ้านเนี่ยนะคะ เขาก็ฉีดยาลดไข้ให้ค่ะคุณหมอ หนึ่งเข็ม นะคะ เขาบอกว่าที่ฉีดให้เนี่ยเพราะว่าคุณหมอวัดไข้ได้ หนึ่งร้อยห้า องศา นะคะ แล้วก็พร้อมทั้งเช็ดตัวจนอุณหภูมิเนี่ยนะคะ เป็นปกติแล้ว คุณหมอบอกว่าให้ดูอาการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ตรวจดูร่างกายไม่มีแผล ตรวจดูในช่องปากก็ไม่มีแผลเหมือนกันค่ะ ทีนี้อยากจะเรียนถามคุณหมอว่าถ้าหลังจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปแล้วเนี่ยนะคะ มันจะมีโอกาสเป็นไข้อีกไหม หรือว่าถ้าเป็นแล้วจะต้องรักษายังไงต่อคะคุณหมอ
ครับ จริงๆแล้วตัวไข้เนี่ยเป็นตัวสำคัญ
อืม
ครับถ้าขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยห้าองศาฟาเรนไฮต์เนี่ย
ค่ะ
โดยส่วนตัวของหมอเองเนี่ย
ค่ะ
หมอจะใช้ยาปฏิชีวนะไม่ใช่ใช้ยาลดไข้
อ้าว ค่ะ
เพราะว่ายาลดไข้เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยนะครับ
อืม
มันเดินมันมัน active มัน active น้อยลง
อืม
แต่ถ้าไข้เนี่ยเม็ดเลือดขาวจะ active มากนะครับมันจะจับไปถ้าเป็นไวรัสเป็นแบคทีเรียมันจะจับได้ดีมากเลยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ด้วยวิธีการเนี่ยก็คือ ยาปฏิชีวนะ ต้องให้น้ำเกลือช่วยเขาเพราะว่าร้อยห้าองศา
อืม
หมอเองใช้วิธีการก็คือให้น้ำเกลือเพื่อช่วยลดไข้
อืม
อยากจะจะไม่ใช้ยาลดไข้เพราะยาลดไข้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อ่า อ่าเขาเรียกว่า อ่า defense mechanism นะครับเป็น
อืม
กลไกในการป้องกันตัวเองของตัวสัตว์
อืม
นะครับพอไข้มันลดปั๊บเนี่ยเม็ดเลือดขาวมันจะเดินทางช้าลง
ค่ะ
นะครับไม่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าให้น้ำเกลือเพราะว่าร้อยห้าองศาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สูงมาก
อืม
เพราะฉะนั้นเอาอย่างนี้นะครับถ้าพรุ่งนี้อาการยังไม่ดีขึ้นเนี่ยอาจจะต้องไปหาหมอใหม่แล้วก็ให้น้ำเกลือช่วย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องระวังเลย
อืม
นะแล้วโอเคสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ
ค่ะ
เราต้องดูว่าอาการทั้งหมดเนี่ยเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าไม่ใช่ไปรบกวนเขาตลอดเวลา
อืม อืม ค่ะ
นะครับ เพราะปกติแล้ว เพราะเมื่อกี้บอกว่าอายุ สิบเดือน
ค่ะ
น้ำหนักสี่กิโลเนี่ย
สี่กิโลกว่า
เป็นแมวใหญ่มากนะมันอ้วนเกินไปหรือเปล่า นะเช็คนิดนึง
<chuckles> ค่ะ
เพราะแมวอ้วนไม่ใช่แมวแข็งแรงนะ
อืม อืม ค่ะ
เพราะเพราะ
ให้ระวัง
ดูนิดนึง
อืม
และอีกอย่างย้อนกลับไปในเรื่องของวัคซีนเนี่ย
ค่ะ
เขาฉีดวัคซีนครบหรือยัง
ค่ะ เห็นบอกว่าในนี้บอกว่าครบแล้ว แล้วก็หยอด
อ๋อโอเค
หยอดเห็บหมัดด้วยค่ะคุณหมอ
โอเคถ้าฉีดวัคซีนครบเนี่ยมันอาการไม่รุนแรงนะครับเพราะ
ค่ะ อืม
หมอก็อาจจะมีประวัติอยู่ก็เลยแค่ฉีดยาลดไข้แล้วก็โอเคร่างกายเขาอาจจะสู้เอง
อืม ค่ะ
นะครับ
อ๋อ ค่ะ
นี้มันยังไม่ เอากลับไปให้
อืม
ช่วยเขานะครับเพราะว่ามันจะกินน้ำน้อยแล้วเวลาเขามีไข้นะครับ
ค่ะ อืม
มันต้อง
ค่ะ
มันต้องการระบบไหลเวียนให้มันดี
อืม
นะครับน้ำน้ำเกลือเนี่ยจะเป็นตัวช่วยให้ระบบไหลเวียนเนี่ย
อืม
นะครับแล้วมันจะสบายตัวขึ้นแล้วก็ฉี่มากขึ้น นะ
อืม ค่ะ
ก็คือ เอาความร้อนออกจากระบบด้วยนะครับถ้ามันฉี่
อืม
ได้ดีนะครับ
ค่ะ ที่คุณนงนุชบอกเนี่ย บอกว่าตอนเนี้ยไข้ลดแล้วเป็นปกตินะคะคุณหมอ เขาบอกว่าพอกลับบ้านได้เนี่ย มันกินใหญ่เลยค่ะคุณหมอคะ จากที่บอกช่วงเช้ามันไม่กิน
อ๋อโอเค อ่าอ่าอย่างอย่างอย่างนั้นก็คือโอเคถือว่ายาลดไข้ได้ผลแล้วก็แสดงว่าแมวตัวนี้ได้รับการฉีดวัคซีนดี นะครับแต่ขอ
อืม
เช็คนิดหนึ่งว่า
ค่ะ
แมวเกินไปหรือเปล่า
<chuckles> <chuckles>
นะเพราะ ถ้าแมวอายุสิบเดือนเนี่ยนะครับสิบครึ่งเนี่ยหมอไม่รู้ว่า
ค่ะ ยังไม่ถึงปี ค่ะ
อะไรนะ
มัน มันยังไม่ถึงปี คือน้ำหนักมันเกินใช่ไหมคุณหมอ?
ใช่ใช่สิบเดือนเนี่ยมันสี่กิโลกว่าเนี่ยนะถือว่าหนักมากเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าแมวพันธุ์อะไร ถ้าเป็นแมว
เขาบอกเป็นแมวไทย
เพราะแมวไทยนี่น้ำหนักประมาณสักสามกิโลก็ถือว่าใหญ่แล้ว
เหรอคะ?
นะครับนี่กิโลกว่านี่ถือว่าใหญ่มากเลย
ไปลดอาหารเสีย <chuckles> คุณหมอคะ เขาบอกว่าทำหมันด้วย มันเกี่ยวกับทำหมันไหมคะคุณหมอ?
ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนะคะ เขาบอกทำหมันเรียบร้อย
เพราะพ่อแมวแมวที่หมอทำหมันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
โอเคมันก็ตัวโต
อืม
นะครับมันมันเวลาทำหมันเสร็จเนี่ยความน้ำหนักจะขึ้นไปถึงสี่กิโลนะ
อืม
ครับอายุสองขวบ
อืม
นะครับ
ค่ะ
ก็คือเราจะไม่ให้แมวอ้วนเร็วเกินไป
ค่ะ
นะแล้วก็โอเคแมวเขามีการวิ่งเล่นมีอะไร
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอ้วนเกินไปเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังก็คือไอ้โรคหัวใจในอนาคตโรคเบาหวานอนาคตต้องระวังเหล่านี้นะครับอย่าเลี้ยงแมวอ้วนเกินไป
ค่ะ น่าจะมีโอกาสใช่ไหมคะ ถ้าแบบเนี้ย ค่ะ
ครับ
คุณ คุณนงนุชถามมาอีกนิดหนึ่งค่ะคุณหมอบอกว่า ถ้าหลังจากนี้ไปแล้วเนี่ย มันไม่มีอาการไข้เนี่ย ก็ ก็ไม่ต้องรักษาเพิ่มเติมใช่ไหมคะคุณหมอ?
เอ่อหมอให้ยามากินหรือเปล่าปัญหามันอยู่ตรงนี้
ไม่น่าจะมีนะคะ เห็นแค่บอกว่าฉีดยาเข็มเดียว
อ่าเพราะ อ่าเพราะเพราะโดยปกติแล้ววิธีการของหมอเนี่ยก็คือเพื่อป้องกันเพราะว่าพูดตรงๆเลย
ค่ะ
เจ้าของสัตว์บางรายเนี่ยเอาแมวมานะครับ
อืม
ก็มามารักษาทีเดียวแล้วไม่กลับไม่ไม่ไม่กลับมาเพราะฉะนั้น
อือฮึ
หมอเนี่ยจากประสบการณ์เนี่ยหมอจ่ายยาให้ไปเลยนะครับ
อ๋อ ค่ะ
มานะครับอย่างอย่างน้อยสัตว์ยังมียากินอยู่
อืม ค่ะ
นะครับเพราะบางบางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่าย
อืม ๆ
เอาแมวกลับหรือไม่เอาสุนัขกลับมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ อ๋อ
หมอก็ยังมียากินช่วย
อืม ๆ
จะทำให้มันรอดได้
อืม คุณหมอคะ อย่างเคสแบบนี้เนี่ยนะคะ ถ้าสมมุติว่ามันมีไข้ขึ้นอีกเนี่ยนะคะ ก็แสดงว่าอาจจะต้องใช้ยาฆ่าเชื้ออย่างที่คุณหมอพูดไว้ตั้งแต่ตอนแรกใช่ไหมคะ?
อ่าถูกต้อง
อืม
นะครับก็ ถ้าเริ่มกินได้แล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อ่าก็ก็โอเคก็ไม่ไม่น่าอะไรมากแต่ว่าการดูดูการกินเนี่ยก็คือมันกินสม่ำเสมอ
อืม อืม ค่ะ อ้าว เดี๋ยวสักครู่เดียวนะคะ สัญญาณขาดไประวังนะคะ คุณหมอคะ
ครับ
อ่า ต่อเลยค่ะ วันนี้สัญญาณไม่ค่อยเป็นใจเท่าไรนะคะ
อ่าก็คือถ้าถ้าแมวตัวนี้นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมื้อต่อไปกินได้พรุ่งนี้เช้ากินได้วันถัดไปกินได้ก็ก็ถือว่าจบแล้ว
อืม อืม
นะครับไม่มีปัญหานะครับเพราะแล้วแมวอ้วนที่กินเก่งมันมันป่วยน้อย
ค่ะ อ๋อ
นะครับ
เหรอคะ คุณหมอคะ มันเกี่ยวกับเรื่องของสภาพอากาศด้วยไหมคะ?
เกี่ยวเกี่ยว
อันนี้เขาบอกเขาเลี้ยงในบ้านนะคะ
เออเพราะฝนตก
อ๋อ ก็เกี่ยวนะคะ
นะครับ
ถึงแม้ว่าเลี้ยงในบ้านไม่โดนฝนเนี่ย
มันชื้นบางทีอากาศมันชื้นแล้วเจ้าของไม่รู้เอาเข้าห้องแอร์หรือเปล่า
อ๋อ อืม อ๋อ เหรอคะ
นะครับเพราะแมว
เออ
ตัวเนี่ยนะครับมันเป็นภูมิแพ้
อืม
อย่างตอนนี้แมวของหมอเมื่อวานนี้ก็ต้องนั่งล้างหน้าล้างตาให้มันนะเพราะมัน
ค่ะ อืม
ข้างนอกแป๊บเดียวกลับมาตาเตอแดงหมดเลย
อ้าว
นะครับ
ค่ะ
เอ่อเคก็ป้ายยาป้ายอะไรกันนะ
อืม ๆ
เดี๋ยวไปแดง เช็ดหน้าเช็ดตาล้างตาให้เขา
อืม
แล้วป้ายยานะครับก็กินแต่กินอาหารปกติ
ค่ะ อืม นะคะ ดูที่มันกินได้หรือเปล่า ร่าเริงไหม
ใช่
ใช่ไหมคุณหมอ
ใช่
อา นะคะ
ครับ
ได้เลยค่ะ ขออีกคำถามหนึ่งคุณสมบัติค่ะ ถามมาบอกว่า เอ่อ เขาเลี้ยงแมวอยู่ เจ็ด ตัวค่ะ ระบบปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะคุณหมอ ไม่เคยออกนอกบ้าน ฉีดวัคซีนแล้ว แล้วก็ไม่เคยนำแมวนอกบ้านเนี่ยเข้ามาด้วยนะคะ แต่ทีนี้มีครั้งหนึ่งเนี่ยคุณสมบัติบอกว่าเอาแมวไปทำหมันที่คลินิก แล้วฝากคลินิกไว้นะคะ เอ่อ เพราะว่าไม่มีใครอยู่บ้าน ทีนี้พอรับกลับมาเนี่ยนะคะ แมวที่ไปทำหมันเนี่ยมันติดเห็บนะคะ เอ่อ เขาบอกว่ามันกระจายอยู่ ไม่รู้ว่าเป็นต้นเหตุของการเป็นหัดแมวหรือเปล่า ทีเนี้ยเขาบอกว่าหลังจากนั้นน่ะ ผ่านไปสักเดือนหนึ่งค่ะคุณหมอ แมวป่วยค่ะ เริ่มจากตัวแรก แล้วก็ติดไปจนครบ เจ็ด ตัวนะคะคุณหมอ ตอนเนี้ยมีที่หายแล้วแค่ สอง ตัว อีก ห้า ตัวนะคะ เป็นหัดแมว แล้วก็ เอ่อ อยากจะเรียนถามคุณหมอว่า แมวที่ป่วยเป็นหัดแมวเนี่ย เราต้องทำใจอย่างเดียวเลยใช่ไหม คือไม่มีโรงพยาบาลไหนที่รักษาได้เลยหรือ อันนี้จริงไหมคะคุณหมอ เพราะว่าเขาเขาไปหาหมอเขาบอกว่ามีโอกาสรอดแค่
ไม่จริง
สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองค่ะ
ก็ก็จริงๆถ้าเขารักษาเนี่ยเขาก็จะอยู่ใน สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
แต่ถ้าเขาไม่รักษาเนี่ยมันก็จะไม่มันมันก็ไปอยู่ใน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตาย
อืม
นะครับเพราะจริงๆแล้วจากประสบการณ์ของหมอเนี่ยถ้ารักษาต่อเนื่องถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแมวไม่ตายแต่ว่าอย่างที่หมอบอกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยคนบอกว่าเลี้ยงระบบปิดเนี่ย
อืม ค่ะ
มันไม่ใช่ระบบปิด
อืม
นะครับก็คือแค่เจ้าของเดินออกนอกบ้านไปเนี่ยมันก็เปิดแล้ว
เปิดแล้ว อือฮึ
นะครับแล้วยิ่งคนที่เลี้ยงแมวเนี่ยนะครับเจอแมวที่ไหนไม่ได้ก็ไปจับไปนั่งเล่นไปทำอะไร
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
มันก็คือนำเชื้อเข้าบ้าน
อื
นะครับหรือแม้แต่โอเคเอาเอาแมวไปทำหมัน
ม ค่ะ
นะครับแล้วกลับบ้านมานะครับ
อืม
แล้วบอกว่าเจอเห็บหมัดจริงๆแล้วหัดแมวไม่ได้เกิดจากเห็บหมัด
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
หมัดนี้เนี่ยมันจะเป็นพยาธิเป็นเลือดแดง
อืม
นะครับในแมวนะครับแต่ว่าโอเคถ้าบอกว่าเป็นหัดเนี่ยนะครับแสดงว่าแมวชุดนี้ไม่ได้ฉีดวัคซีน
ค่ะ อืม
เพราะปกติแล้วเนี่ยแต่ว่าปกติแล้วมันก็ไม่ใช่ว่าโอเคตัวหนึ่งเป็นเนี่ยนะครับอีกเจ็ดตัวจะติดหมดไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ
อาจจะติดประมาณสักสามตัว
อืม
ตัวปกติ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นต้องแยกให้ดี
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าแมวบ้านนี้ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับเอาไปฉีดเพราะเพราะปกติแล้วถ้าฉีดวัคซีนไว้เนี่ยนะครับอย่างมากไอ้ตัวตัวตัวที่ตัวที่ทำหมันตัวนั้นป่วยก็คือป่วยไปเพราะว่ามันอาจจะไป
อืม อืม
ผ่าตัดแล้ว
ค่ะ
ไอ้ความแข็งแรงของร่างกายมันลดลงนะครับภูมิคุ้มกันต่างๆมันลดลง
อืม ค่ะ
มันก็เลยเกิดอาการแต่แต่อาการพวกนี้เนี่ยถ้าฉีดวัคซีนไว้เนี่ยรักษาวันเดียวแล้วให้ยาให้ยาไปกินต่อเนี่ยมันก็มันก็หายแล้วนะครับ
ค่ะ คุณสมบัติบอกว่าฉีดวัคซีนนะคะคุณหมอ เขาบอกฉีดค่ะ
ฉีดฉีดวัคซีนกี่ครั้งมันก็
อ๋อ มันก็ต้องดูด้วยใช่ไหมคะ อืม ต่อเนื่องหรือเปล่า อย่างงี้ใช่ไหมคะคุณหมอ
อ่าใช่ใช่แล้วก็ฉีดปีละหนึ่งครั้ง
อืมๆ ๆๆ อืมๆ
นะครับ
ค่ะ
แล้วเพราะเพราะฉะนั้นถ้า เจ็ดตัว
ค่ะ
นะครับ หมอยืนยันได้ว่ามันไม่มันไม่ติดทั้งเจ็ดตัว
ค่ะ อ๋อ อ้าว แล้วอย่างงี้คือ
ครับ ตัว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 ที่ป่วยอาจจะติดเพราะว่าเพราะเพราะว่าอย่างที่หมอบอกภูมิคุ้มกันมันลดลงเพราะว่าจากการผ่าตัด
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเวลารักษาเนี่ยก็คือ อ่า การ การ โอเค ฉีดยาให้น้ำเกลือให้ยาไป
ค่ะ
สามสี่วันก็ดีขึ้น
สามสี่ วันแล้วดีขึ้น อือฮึ
อ่ามันมันไม่มันไม่มันไม่ระบาดทีเดียวทั้งเจ็ดตัวเพราะฉีดวัคซีนไว้
อืมนั่นสิคะ
นะ
เพราะถ้าฉีดแล้วเนี่ย อย่างน้อยมันก็ต้องมีบางตัวใช่ไหมคุณหมอ ที่ไม่ติด
ไม่คือคือส่วนใหญ่ภูมิคุ้มกันมันขึ้น
เออ อ๋อ ค่ะ
แล้วภูมิคุ้มกันมันขึ้นหมดนะครับแล้ว
อืม ๆ
อีกแต่ว่าโอเคมันอาจจะมีหลายปัจจัยเนี่ย
อืม
อาหารการกิน
อืม
ของอาหารเราดีไหม
ค่ะ
นะครับวิตามินเราช่วยให้ช่วยเขาหรือเปล่า
ค่ะ
แมวเราอ้วนหรือผอมเราต้องดู
อืม ๆ
นะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าแมวเราสุขภาพดีเนี่ยนะครับ โอกาสโอกาสที่จะเป็นหัดแมวเนี่ยค่อนข้างน้อย
อืม
นะครับถ้าได้รับการฉีดวัคซีนแล้วนะครับ
ค่ะ อืม ได้ค่ะ นะคะ ไปอย่างรวดเร็วค่ะ คุณวรุษนะคะ ถามมาว่า เอ่อ แมวที่มีจมูก สีแดงผิดปกตินะคะ แล้วก็หูแดงนะคะ ถามว่าอย่างเงี้ยเข้าข่ายเป็น เป็นหวัดไหมคะคุณหมอ
เอ่อ ก็ไม่น่าเป็นเพราะเพราะบางบางทีไอ้ไอ้จมูกมันเนี่ยไม่มีเม็ดสีดำ
อา
เราใช้คำว่าพิกเมนต์มันไม่มีเม็ดสี
อ๋อ อ๋อค่ะ
ครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเขากินได้อะไรปกติดีไม่มีน้ำมูกไหลเนี่ยนะครับ
อา
หูหูไม่เกาหูเพราะว่าบอกว่าหูแดงหมอก็ไม่รู้ว่าแดงยังไง
ค่ะ
ถ้าเขาไม่เกาหูไม่คันนะครับแล้วตรงจมูกเนี่ยไม่มีน้ำมูกไหลไม่มีเอ่อ
อ๋อ ค่ะ
ขี้ตาแฉะนะครับหมอถือว่าปกติ
อืม อ๋อ
นะ
ค่ะ นะคะ แต่ว่าอย่างเคสคุณนงนุชเมื่อสักครู่เนี่ยบอกฝ่าเท้ามันอุ่น ๆ ก็แสดงว่ามันเริ่มร้อนเหรอคะคุณหมอ
ฝ่าเท้าอุ่นเนี่ย
ค่ะ
ถ้าถ้าพวกเราสังเกตให้ดีๆ
ค่ะ
สมมติบ้านติดแอร์ไว้เนี่ยนะครับ
อืม
เอาแมวเดินในในห้องที่ติดแอร์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราไปจับเท้าเขาเท้าเขาเย็น
อืม
เพราะเท้าเขาเนี่ยมันมันเหมือนกับมันเหมือนกับมือเราไม่มีขน
ค่ะอ๋อค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นมันจับกับพื้นเนี่ยเพราะฉะนั้นอุ้งเท้าก็จะเย็น
อืม อา
นะครับหรือไม่หรือไม่นั้นเราเราอุ้มแมวขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ใต้ท้องที่เขานอนกับพื้นเนี่ยมันก็จะเย็น
อืม อืม
นะครับแต่ถ้า
ค่ะ
พอชอบ
อา
นะครับไม่ชอบนอนตก นะครับ
อืม อย่างงี้ก็ถือว่าไม่สบายถ้าเกิดฝ่าเท้ามันอุ่น ๆ นะคะอาจจะมีไข้นะคะ
อ่าถูกต้อง
เช็กตรงนี้ก็ได้นะคะ
ครับ
ได้เลยค่ะคุณหมอคะ หมดเวลาเหมือน เหมือน เคย เดี๋ยวค่อยมาต่อนะคะ วันนี้เท่านี้ก่อนนะคะคุณหมอคะ
ครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะคุณหมอคะ แหม วันนี้มีอุปสรรคเรื่องของเสียงนิดหนึ่งนะคะ ยังไงเดี๋ยวใครส่งคำถามมาพรุ่งนี้นะคะ ติดตามกันได้ค่ะกับคลินิกสัตว์เลี้ยงนะคะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
FM เก้าหนึ่ง คลินิกสัตว์เลี้ยง
F M ninety-one, Trafficpro.